สวัสดีครับทุกคนผมอีกนะครับในวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในคลิปที่ 33 นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมจะไปทำฟาร์มไอ้นี่นะฮะ ฟาร์ม Glow Ink Sac คือจริงๆ ตอนแรกผมจะทำฟาร์ม Ink Sac อย่างเดียวแต่ว่าเอาไป Glow Ink Sac ไปก่อนก็แล้วกัน Glow Ink Sac มันก็คือหมึกเรืองแสงอะนะฮะผมจะทำไว้เพราะเอามาตกแต่งป้ายนะคือเอาไว้ตกแต่งป้ายมาสวยงามและอย่างหนึงคือผมคิดไม่ออกแล้วว่าจะสร้างฟาร์มอะไรนะฮะผมจะปิดซีรีส์ในคลิปที่ 40 นะแล้วผมคิดไม่ออกแล้วว่าจะสร้างฟาร์มอะไรก็เลยเอาฟาร์มนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ณตอนนี้ผมอยู่ที่วันที่ 3,600 นะฮะ เฉลี่ยคลิปละ100วันเลยป่ะเนี่ยเอาจริงโดยรวมแล้วเฉลี่ยคลิปละ100วันเลยก็ว่าได้โอ้โหผมผลิตดีจริงๆนะสำหรับฟาร์มที่เราทำในคลิปที่แล้วนะฮะมาไหนเรามาดูซิว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะผมไม่ได้เอาฉากเขียวใส่เข้ามาเพราะขี้เกียจนะโอเคครับผมโอ้โห 30,000 โคตรเยอะ แมกมาครีมมี 7,000 นะฮะส่วนที่เหลือมี 30,000 ผมผลิตดีจริงๆนะฮะน้องกบแล้วก็ทำงานแบบว่าหนักหน่วงสุดๆไปเลยนะฮะก็ปล่อยมันไปนะเพราะกูสาร่ามึงมานะฮะอ่ะโอเคครับผม แล้วก็คือ คลิปที่เหลือเนี่ยจะถึงคลิปที่ 40 เนี่ยผมคงไม่เอาฉากเขียวเข้ามาแล้วเพราะว่าผมขี้เกียจนะอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้พื้นที่ในคอมผมเหลือน้อยแล้วถ้าผมต้องอัดคลิปแบบเปิดกล้องแบบไม่ใช่เปิดกล้องถ้าผมต้องอัดคลิปแบบเอาฉากเขียวเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไอ้นี่อีกนะผมต้องอัด2ไฟล์ผมต้องอัด2โปรแกรมพร้อมกันเนี่ยแล้วมันจะเปลืองพื้นที่2เท่าพื้นที่ในคอมผมเหลือแค่30กิกเองพื้นที่มันยิ่งมีน้อยอยู่ก็เลยขอไม่เอาฉากเขียวเข้ามาก็แล้วกันนะฮะก็แบบนี้แหละนะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปสร้างฟาร์ม Glow Ink Sac กันเลยก็แล้วกันนะฮะซึ่งเราต้องสร้างที่ biome จากที่ผมไปดูคลิปมาต้องสร้างที่ biome plains นะฮะก็เราต้องไปที่ Y66 นะฮะแล้วคือพื้นที่แถวนี้ผมเคลียร์ซะเรียบเลยนะต้องไปหา Y66 ซึ่งมันอยู่ตรงส่วนไหน Y66 ที่ไหนก็ได้ที่มัน Y66 อ่ะคือต้องเป็น Y66 แล้วก็ต้องไม่มีแบบว่าต้องไม่มีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องไม่มีพวกแม่น้ำอะไรอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะคือก็มีได้แต่ว่าไม่ต้องให้มันใกล้มากนะฮะเอาไปตรงนี้ได้ไหมมันดูเรียบดีขอลองมาดูหน่อยซิว่าได้หรือเปล่า ได้ไหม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 67 64ว่ะไม่ได้นะผมต้องไปหาที่ที่มันเป็น Y66 นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยเราเคยมาปักไฟไว้อยู่นี่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นไงบ้างนะฮะ โอเคครับผมก็ชาติหนึ่งผมจะคลิปไหมครับช่วยเราสักครั้งทีนะฮะโอเคครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างร้อนนะช่วงนี้นะฮะ เดือนเมษายนกับพฤษภาเนี่ยแหละเป็น2เดือนที่โคตรร้อนนะฮะเอาจริงนี่ขนาดบ้านผมมีแอร์นะแต่แอร์มันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะคือยังร้อนอยู่เลยนะ แถวๆนี้น่าสนใจลองดูตรงนี้สิ60ถ้ามัน64บ่อยจังวะ ต้องไปหาที่มัน66อ่ะ Y66 นี่แหละตรงนี้เลยจัดไป โอเคพอดีแหละมีฟาร์มมีพื้นที่บริเวณตรงนี้ไว้ก็ไม่รู้จะไว้ทำอะไรก็ทำอย่างนี้แหละอันดับแรกนะให้เราขุดพื้นที่ขนาด15คูณ9นะเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 13 4 15ทำไมมั่วจังวะเนี่ย15คูณ9แบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้15บล็อกนะแล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9นะผมแล้วก็ขุดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราจากที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาให้ขุดลึกลงไปอีก7บล็อกนะก็เนี่ย1 2 3เนี่ยขุดลึกไปอีก7บล็อกก็ถ้าขุดไปอีก7บล็อกก็น่าจะถึง y 56นะฮะตัวนี้ก็ขุดกันยาวเลยโอเคผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะให้เราวางรางรถไฟเดี๋ยวให้เราวางรางรถไฟทั้งหมด วนรอบวางรางรถไฟวิ่งวนรอบเลยนะก็วางรางรถไฟธรรมดาไว้ตรงนี้แล้วก็วางเนี่ยฮะวางรางรถไฟแบบเลี่ยงความเร็วไว้ตรงมุมนะฮะ วางรางรถไฟให้มันวิ่งวนรอบเลยแล้วก็แปะ redstone block ข้างล่างด้วยเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มันนั่นเองนะฮะก็นั่นแหละก็แปะ redstone เนี่ยพอเราแปะแบบโอ๊ยเดี๋ยวโอเคแล้วก็ให้เราขุดด้านล่างนะตรงไม่ต้องตรงกลางไปก็ได้นะอ้าวลืม redstone block อีกโอเคครับผมแล้วก็ทำกล่องเก็บของไว้ตรงกำแพงสักที่ใดที่หนึ่งนะฮะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงไหนก็ได้นะถ้าที่ผมไปดูมาตรงไหนก็ได้โอเคแล้วก็วางเป็นกล่องเก็บของไว้ก่อนชั่วคราวนะนั่นแหละก็ยืมแล้วผมเอาเป็น drawer มาไม่เป็นไร drawer ก็ได้นะโอ้ยทำห้องมันกว้างๆนี้ก่อน โอเคแปะแบบนี้เสร็จแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมแปะท็อตข้างในไว้ด้วยนะฮะแปะท็อตข้างในไว้แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะผม ก็ปิดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะใช่แล้วก็แปะนี่ด้วยฮะ tinted glass อะไรเนี่ยนะฮะคือมันคือกระจกที่ว่าทึบแสงก็คือแสงมันจะไม่เล็ดลอดเข้าไปนะเนี่ยทำให้เรามองเห็นข้างในนี้ได้นะฮะแล้วก็ทำเป็นห้องกว้างๆเลยนะเดี๋ยวผมขอทำบันไดทางขึ้นก่อนก็แล้วกันคือไม่ต้องกว้างแต่แค่แบบทำให้เป็นห้องลงมาเอาของก็พอนะเดี๋ยวทำบันไดทางขึ้นก่อน โอเคผมพอเราทำห้องตอนนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะก็ให้เราวางไอ้นี่ฮะ Minecraft Wind Hopper นะฮะวางแล้วให้วิ่งมาเลยวิ่งทางนี้แล้วกันถ่ายก็ได้แหละนะฮะแล้วก็ให้เราวาง magma block ข้างบนตรงนี้นะฮะเนี่ยวาง magma block ข้างบนรางรถไฟทั้งหมดเลยนะฮะแต่เดี๋ยวนะถ้างั้นตรงนั้นก็ไม่ต้องแปะกระจกโอเคแปะข้างบนแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นดังนั้นข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าอย่างไงวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน ฟึบฟุยโอเคนะฮะก็ข้างในมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะก็เอาสามารถมองเห็นได้นะผมแล้วก็ไอเทม Glow Ink Sac เนี่ยจะเข้ามาในนี้นะก็คลิปนี้อาจจะทำฟาร์ม Ink Sac ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ดิคลิปนี้ทำฟาร์ม Glow Ink Sac เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำฟาร์ม Ink Sac เฉยๆนะฮะInk Sac ก็คือหมึกนั่นแหละสีดำคือจริงๆผมต้องการสีดำพอสมควรนะถ้าจะใช้ Wither Rose มันก็หายากไปหน่อยดังนั้นก็เดี๋ยวผมใช้เป็นไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมใช้เป็น Ink Sac นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเวลาไปหาก่อนเพราะมันก็ต้องใช้เวลาหาอยู่ในระดับนึงเลยโอเคผมขั้นตอนต่อไปนานแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเอาหินมาก่อนนะฮะวางหินข้างบนนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมใช้คาถาแล้วกันง่ายดีนะ มีแล้วต้องใช้นะฮะ เนี่ยคาถาช่วยสร้างนะฮะ แล้วก็วางหินเดี๋ยวกด shift ก่อนโอเค เนี่ยวางหินปูปิดข้างบนนี้ด้วยเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็เนี่ยปูมาอุ้ยเดี๋ยวโอเค เนี่ยวางหินปิดด้านโอ้ยไม่พออีกชีวิต คือพวกไอ มันจะมีแค่ glow squid แล้วก็ไอตัว axolotl จิ้งจกน้ำมั้งมันเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันจะมีแค่ 2 ตัวนั้นที่สามารถเกิดบนหินได้นะเนี่ย พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยฮะให้เราวางนะขั้นตอนนี้ค่อนข้างนานแน่นอนนะคือ ให้เราวางประตูรั้วขึ้นไป 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะเนี่ยวางแบบนี้เรียงมาเลยนะฮะเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเค มันจะยากสักนิดนึงนะฮะ เนี่ยวางปิดให้หมดทั้งวางปิดคุมรอบๆอ่ะโอเค แล้วก็วางมันลงมานะฮะใช้ได้ป่าวเนี่ยได้ดินี่ไงโอเค วางเรียงลงมาแบบวางสิโอเค แล้วก็น่ะเห็นไหม วางให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะเนี่ยให้มันปิดเนี่ยให้มันปิดตรงขอบแบบนี้สูง 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ต้องเปิดประตูให้หมดเลยนะฮะวางทั้งมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้วางทุกมุมเลยนะฮะถ้าเป็นมุมฝั่งนี้ก็วางแนวนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวางแนวนี้เลยนะฮะก็ขั้นตอนนี้โคตรนานนะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยฮะก็เนี่ยวางประตูแบบนี้นะฮะเนี่ยรอบๆแบบนี้เลยนะสูงทั้งหมด6บล็อกแล้วก็เนี่ยเปิดประตูเรียบร้อยจะเปิดไปที่ทางไหนก็ได้ได้หมดเลยนะฮะ เฮ้ยซึ่งบอกแล้วขั้นตอนการเปิดประตูนี่ค่อนข้างนานเลยนะฮะแล้วก็ขั้นตอนนี้จะเหนื่อยอีกแล้วนะนั่นก็คือต้องเติมน้ำนะครับผมแล้วไก่ผมไปไหนไก่โอเคมา เติมน้ำนะก็คือต้องเติมน้ำแบบนี้ฮะวางน้ำอ้าวเดี๋ยวนะโอ้ยมันขัดใจเปิดไม่ตรง เอ้ยไม่ใช่สิโอเค แบบนี้แหละแล้วให้เราวางน้ำในประตูบล็อกที่5แล้วก็เนี่ย1 2 3 4 5กด shift แล้วก็วางนะฮะได้ลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เว้นมาอีก1บล็อกนะฮะเนี่ยคือตรงเนี้ย คือจริงๆแล้วเราเนี่ยอันนี้คือ1บล็อกใช่ไหมตรงนี้ไม่ต้องวางให้มาวางบล็อกนี้นะเว้นก็คือเว้นเว้นเว้นนะนั่นแหละแล้วก็ตักน้ำตรงนี้ป่าวะมันเป็นน้ำ infinity ป่ะตักได้ไหม ไม่ได้โอเคงั้นถ้าไม่ได้ก็ต้องขึ้นมาเอาน้ำนะฮะทำน้ำจะว่าทำน้ำอัตโนมัติจะบ้าหรือเปล่าทำน้ำ infinity นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปทำบ่อน้ำ infinity ตรงนั้นแหละ ตอนแรกจะไปทำบ่อน้ำข้างล่างแต่มันไม่ได้เพราะข้างล่างมันมีน้ำรถไฟนะ มันทำบ่อน้ำข้างล่างไม่ได้ต้องทำข้างบนนี่แหละก็เนี่ยให้มาเว้นตรงจุดที่ไม่มีน้ำเนี่ยแล้วก็วางไปเลยนะฮะจุดที่ไม่มีน้ำก็ให้วางไปแล้วก็ขั้นตอนนี้อาจจะต้องยาวนานหน่อยบินขึ้นบินลงหลายรอบเลยนะฮะ โอเคก็วางได้ในลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนะฮะมาโอเคนะมันก็จะได้ในลักษณะแบบเดี๋ยวโอเคมันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็ให้เราวางสาหร่ายนะเนี่ยวางสาหร่ายขึ้นมาแบบนี้นะฮะ วางขึ้นมาให้สุดเลยฮะ นั่นแหละวางขึ้นมาให้สุดแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำบล็อกเต็มนะฮะวางให้สุดทุกๆเนี่ยคือเราวางน้ำแค่2มุมนี้ก็พอเดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำ infinity เองนะฮะ ก็ในใช้สาหร่ายเอานะฮะสาหร่ายช่วยให้น้ำเต็มได้ง่ายเลยนะฮะโอเคตรงนี้อาจจะเว้นเกินไปหน่อยนะในเมื่อวางน้ำไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ผมอาจจะเว้นเกินไปให้เราวางเพิ่มมันก็ได้นะฮะแล้วมันตรงไหนวะดูก็ยากอีกโอ้ยชีวิตลำบาก โอเค แล้วก็โอเควางได้แล้วก็ถ้าวางสาหร่ายไม่ได้ก็แสดงว่าน้ำตรงนั้นเราไม่ได้วางนะฮะก็ต้องวางน้ำด้วยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรในเมื่อสาหร่ายไม่พอเนี่ยเราขโมยจากตรงนี้ก็ได้นะฮะได้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวนะโอเค กดอันนี้สินะเราขโมยสาหร่ายจากตรงนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ต่อฝั่งนี้นะฮะพอจะเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจกันอยู่มั้งคิดว่าเห็นไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำบล็อกเต็มให้เองอัตโนมัตินะฮะ แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำ infinity แบบนี้นั่นเองนะฮะ นี่แหละสาหร่ายใช้ประโยชน์ได้นะฮะแล้วก็ทีนี้ก็ทุบออกใช้เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วก็เช็คให้แน่ใจว่าประตูเปิดหมดนะ โอเคประตูเปิดหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะฮะ โอเคผมเราใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะมาให้เราเอาบล็อกดินมานะเรามีบล็อกดินไหมนี่ไงดีนะมาด้วยนะฮะเอาบล็อกดินมาต่อตัวชั่วคราวก่อนนะเนี่ยเราวางตรงเนี่ยวางตรงนี้นะเนี่ยวางตรงเนี้ยแล้วก็ต่อมาปูพื้นที่ด้านบนให้เรียบร้อยก่อนนะเราต้องวางน้ำพัดพาไปนะฮะ แล้วก็ให้วางน้ำตรงมุมนะฮะวางตรงมุมไหนก็ได้นะฮะน่าจะเอาเป็นมุมนี้แล้วกันนะฮะวางแล้วก็ตักนะฮะวางแค่มุมเดียวพอนะเพื่อที่เราจะพัดพานะฮะ น่าจะพัดพาปลาหมึกแหละมั้งคิดว่าเดานะไม่รู้เหมือนกันพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยฮะมันก็จะสุดขอบตรงนี้พอดีนะฮะก็ปลาหมึกมันน่าจะร่วงมาตรงนี้แหละแล้วก็ให้เราขุดออกได้เลยนะก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะผมก็เนี่ยผมเดานะพอปลาหมึกมันเกิดเนี่ยฮะ มันก็จะเนี่ยขึ้นมาลอยขึ้นมาแล้วก็ถูกพัดพามาแล้วก็ร่วงมาตายบริเวณตรงนี้มันคิดว่าผมเดานะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วก็ให้เราเอากระจกเนี่ยฮะ tinted ไม่รู้ เอาว่ามันคือกระจกทึบแสงนะฮะก็คือ craft ด้วยการใช้ไอ้ amethyst เอามา craft รวมกับกระจกก็จะได้เป็นกระจกทึบแสงนะฮะ ในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้เราเดี๋ยวนะเมาส์อีกแล้วเหรอโอเคไม่มีอะไร แล้วก็ให้เราเนี่ยฮะวางปิดให้หมดเลยนะนี่ คือจริงๆมันทึบแสงนะแต่ว่าคือผมเปิดไอ้นี่ไงผมใส่ resource pack ไอ้นี่นะฮะresource pack Night Vision Fullbright นั่นแหละนะฮะมันจะทำให้อ้าว อะไรวะแล้วมันจะโหลดทำไมผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลย คือผมใส่ resource pack ไอ้ Fullbright ซึ่งมันจะทำให้ มันจะทำให้มันสว่างเหมือน Night Vision เลยนะฮะ มันจะสว่างเหมือน Night Vision เพราะว่าคือผมขี้เกียจให้มันมืดไงนั่นแหละก็เลยเอาแบบนี้ไปก็แล้วกันนะฮะโอเคเสร็จแล้วนะฮะเร็วดีเหมือนกันแฮะ เอา scaffolding หาจุดกึ่งกลางก่อนนะฮะจุดกึ่งกลางคือตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องนับก่อนมัน15กับ9ใช่ไหม9ก็คือตรงกลางก็คือ1 2 3 4 5ตรงกลางคือ5แล้วก็อันนี้คือ8เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8นะค่ามัธยฐานนะถ้าเรียนมา อะไรนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอเนี่ยสมมติตรงนี้กว้างกว้างกว้างทั้งหมด9บล็อกนะ9บวก1หาร2บวก1แล้วก็หาร2อ่ะการหาจุดกึ่งกลางอ่ะ นึกถึงตอนเรียนเลยโอเคครับผมให้ต่อ scaffolding ขึ้นไปอีก115บล็อกนะฮะอันนี้ต้องกัดเป๊ะๆหน่อยนะเพราะว่าคือมัน อ่ะไม่ต้องไปก็ได้ต่อไปถึง y 183ก็จบแล้วนะฮะ เราอยู่ y 66ใช่ไหมต่อขึ้นไปอีก15บล็อกมันจะ183ได้ไงวะโอเคผมต่อขึ้นไป116บล็อกนะฮะ ในคลิปมันบอก115นะฮะนั่นแหละเขาบอกผิดนะไม่เป็นไรก็ต่อขึ้นไปอีก116บล็อกนะฮะก็คือจุด AFK เราเนี่ยต้องอยู่ที่ y 183นะฮะแล้วก็ จุด AFK เนี่ยเขาทำเป็นห้องแบบ เดี๋ยวผมเข้าไปทำเป็นห้องทีหลังก็แล้วกันนะฮะผมแค่จะ AFK แป๊บเดียวเฉยนะเพราะเดี๋ยวผมมีธุระเล็กน้อยนะฮะเนี่ยพอถึง Y 182เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราวางกระจกไอเนี่ยกระจกทึบแสงเนี่ยใน Y 183นะแล้วก็ทำเป็นจุด AFK นะฮะคือทำไมเขาถึงใช้เป็นกระจกอันนี้ในการทำที่ยืนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ทำไปเหอะนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเข้าไปทำเป็นห้องทีหลังก็แล้วกันนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทุบ scaffolding ออกนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆลงไปนะเว้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแล้วก็ทุบ scaffolding ออกนะฮะฟึบโอเคนะฮะพอทุบ scaffolding ออกก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะหล่นเป็นสายฝนเลยโอเคครับผม เดี๋ยวมารอดูนะฮะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอไปลอง AFK ข้างบนแป๊บหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวจริงๆมันก็ทำเป็นห้องได้แหละนะไม่น่ามีปัญหาอะไรทำเป็นห้องโดยใช้กระจกทึบแสงเหรอ ก็ได้นะก็ได้โอเค เอาครับผมหลังจากที่ผ่านไปมาครึ่งชั่วโมงนะฮะมาเรามาดูผลผลิตกันดีกว่านะว่ามีเท่าไหร่บ้างนะฮะตัวนั้นก็เป็นทางเข้าของเราครับลงมาเมียวโอเคครับผมมา ไหนมาดูผลผลิตซิว่ามีเท่าไหร่แล้วนะฮะโอ้นี่ไงโอ้มีผลผลิต322นะผมก็ที่ผมไปดูมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณ300ชิ้นก็จริงๆด้วยนี่ไงนะฮะผมAFK มาครึ่งชั่วโมงนะฮะได้มา322ชิ้นก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยมันก็วิ่งวนไปวนมานะแล้วก็เนี่ย glow squid เนี่ยมันก็จะมาเกิดข้างในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยที่มีกระจกกั้นตรงเนี้ยนะนั่นแหละอย่างน้อยฟาร์มก็ถือว่าใช้งานได้นะนั่นแหละถึงผลผลิตมันจะไม่ดีมากแต่ก็โอเคนะนั่นแหละโอเคผมยังไงก็ตามก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับส่วนห้อง AFK ตอนนั้นผมไม่ได้ทำเพราะผมขี้เกียจนะนั่นแหละก็ปล่อยไปนะฮะเพราะอย่างหนึ่งฟาร์มนี่ผมคิดว่าผมแค่ทำเพื่อคลิปไปเฉยนะผมไม่ได้จะมา AFK หรอกเพราะว่าคือมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะผมแค่ทำเป็นคลิปไปเฉยเพราะผมคิดไม่ออกแล้วไงว่าจะทำฟาร์มอะไรตอนนั้นก็แค่ทำเพื่อคลิปไปเฉยนะคงไม่ได้มา AFK หรอกนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะเอาไว้ผมยังไงก็ตามนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย